นะครับ เพื่อที่จะ ขอบคุณนะครับแล้วก็ ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้เนี่ยนะครับร่วมกันบริจาคแล้วก็ ร่วมกันขอดุอานะครับให้โครงการของเรานั้นนะครับได้สำเร็จลุล่วงเป็นอย่างดี
ทางสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่นั้น เราภาคภูมิใจครับ ที่มีสถาบันเรียนรู้ อิสลามเกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่ และต้องขอขอบคุณอาจารย์ยะฟักครับที่ท่านนั้น ตั้งใจแล้วก็ อดทน แล้วก็ต่อสู้ พัฒนา องค์กรนี้ ให้เจริญก้าวหน้าแล้วก็คิดว่าจะก้าวต่อไป แล้วก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเป็นที่รู้จักทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศก็ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ได้อำนวยพรให้กับทุกท่านนั้นประสบผลสำเร็จ
สามารถพูดได้ว่าปัจจุบันด้วยผลผลิตของสถาบันเรียนรู้อิสลามเนี่ย ก็ได้สร้าง สังคมมุสลิม ทั้งภาคองค์กรหรือภาคบุคคลเนี่ย ได้มีการพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดด เราคงไม่กล่าวถึง กลุ่มพี่น้องมุสลิมมัวลับคงไม่ได้นะครับเมื่อกี้ผมฟังดูบอกมีผู้มารับศาสนาอิสลามถึงสามร้อยคน อันนั้นเป็นตัวเลขที่ต้องบอกว่าน่าตื่นตาตื่นใจ นะครับถึงแม้ปัจจุบัน อิสลามและมุสลิมนั้น มีได้รับผลกระทบจาก การอ้างอิงหรือการไม่ผมไม่อยากใช้คำว่ากล่าวหาการเข้าใจผิด จากทุกจากหลายๆภาคส่วนในในในสังคมโลกนะครับ แต่เรายังมีจำนวนของพี่น้องใหม่ที่เข้ามาทีนี้ผมก็ได้รับการติดตามข่าวสารจากต่างประเทศบ้างนะครับก็เห็นว่าในต่างประเทศก็มีปรากฏการณ์แบบเดียวกัน ก็คือมีจำนวนผู้เข้ารับอิสลาม เพิ่มขึ้นแน่นอนครับผู้ที่ออกจากอิสลามก็มีอันนั้นเราก็ไม่ปฏิเสธแล้วก็เป็นเรื่องปกติมากไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมาเป็นเรื่องที่ต้องหนักอกหนักใจอะไรนะครับแต่เรามีผู้ที่ reverse กลับมาสู่เส้นทางของอิสลาม มาสู่เส้นทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย มีจำนวนที่มากจน จนเกินเส้นที่น่าจะเป็นเส้นปกติ เป็นความภาคภูมิใจ อันหนึ่งของสังคมมุสลิมเชียงใหม่ และในสังคมของชาวไทยมุสลิมเชื้อสายจีนยูนาน ว่าครูหนุ่มอาจารย์ยักฟัดเนี่ย ท่านได้ทุ่มเทเรื่องนี้ อย่าง ในเส้นทางและอย่างถูกต้องและตรงเป้าหมายนะครับ
เป็นมูลนิธิที่ ผมเนียดไว้ตั้งแต่ต้นแล้วถือว่าเป็น พันธกิจหรือภารกิจของผมอันหนึ่งที่จะได้ช่วยกันสนับสนุน มูลนิธินี้เพื่อเป็น ศูนย์กลางแห่งการทำงานเพื่อเผยแพร่ศาสนาของอัลเลาะห์ นะครับ ซึ่งผลงานต่างๆก็เป็นที่ประจักษ์ซึ่งทำงาน ได้อย่าง น่าจะสมบูรณ์แล้วแต่ตอนนี้ก็ยังคิดถึงจะซื้อที่ดินเพิ่มเพื่อที่จะได้ทำเป็นที่วะกัฟไว้สำหรับเป็นสถานที่ ฮาฟิซอฮ์สำหรับ มุสลิมะที่จะท่องจำอัลกุรอานอีก ซึ่งถือว่าเป็นการคิดที่ขยาย โครงการ ให้กว้างขวางไปตามลำดับที่มันจะเป็น เพราะฉะนั้นผมจึงมีความคิดว่า เราคงจะต้องได้ช่วยกันนะครับช่วยกันสนับสนุนในกิจการต่างๆเหล่านี้
ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้เราได้มาร่วมงานสถาบันอิสลามเชียงใหม่ค่ะ ดีใจที่มาร่วมงานแล้วก็มีมุสลิมัตอัตตะกวาเชียงใหม่ แล้วก็ มีมีข่าวมาเจดด้วยค่ะ อัลฮัมดุลิลละห์ ดีใจที่ได้มาร่วมงานค่ะ ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ครับรู้สึกโอ้ฮะมีความดีใจนะครับที่ว่า พวกเรามุสลิมเชียงใหม่มาช่วยกันเนี่ยฮะและจากที่อื่นด้วยเราจะให้กับสถาบันเรียนรู้ซึ่งเป็นแหล่งวิชาความรู้นะครับ แล้วก็เราก็คนเชียงใหม่คนหนึ่งที่เอา เอาขนมเนี่ยมาช่วยฮะเป็นส่วนหนึ่งนะครับกับอีกหลายๆร้านฮะหลายหกเจ็ดสิบร้านนะครับขอให้ อัลเลาะห์ตอบแทนทุกๆท่านและก็กิจการของสถาบันเรียนรู้อิสลามเจริญก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นอัลเลาะห์ตอบแทนทุกๆท่านด้วยนะครับ
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้มาช่วยงานสถาบันเจ้า วันนี้เอาข้าวหมกมะเขือเปรี้ยว มา ช่วย องค์การคุณหนุ่ม ขอให้ตอบแทนที่ให้ ทุกทุกท่านที่มาเที่ยวงานนี้ด้วย
แทนของสมาคมมุสลิมสตรีมุสลิมล้านนานะคะ ก็รู้สึกยินดีและก็เต็มใจที่จะมาช่วยในงานของมูลนิธิสานสันติค่ะ ขอให้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ช่วยให้กิจการเจริญรุ่งเรือง มีบารักัตทุกอย่างค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม
ก็ดีใจด้วยเนาะที่งานการจัดงานวันนี้ประสบความสำเร็จ เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้มาร่วมงานในวันนี้จากมูลนิธิอัสซิดิก ที่เชียงรายซึ่งก็ดูแลเด็กๆอยู่เหมือนกันทางนี้ก็ให้การศึกษากับเด็กๆก็เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีควรที่จะส่งเสริมนะ ค่ะก็ขอให้งานประสบความสำเร็จได้รับบารักัตริสกีที่เพียงพอในการดำเนินการ
ครับก็รู้สึกยินดีมากๆนะครับที่พี่น้องเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดอื่นๆนะครับ มาให้การสนับสนุนกับกลุ่มมุสลิมของเรานะครับที่เชียงใหม่ก็ขอรับตอบแทนทุกท่านนะครับก็ได้เห็นพี่น้องได้ให้การสนับสนุนจากมาจากไกลสุดก็น่าจะเป็นภาคใต้ก็มีนะครับก็รู้สึกว่าอัลฮัมดุลิลลาห์มากๆนะครับ ก็มีออกร้านกันเยอะนะครับของแปลกๆของ ที่ไม่ค่อยได้เห็นตามร้านทั่วๆไปนะครับก็มีมาหาในงานนี้ได้ครับผมก็ขอบคุณมากครับ
อัลฮัมดุลิลละห์โครงการของมูลนิธิสานสันติครั้งนี้ได้รับความรู้สึกที่ว่าปลื้มปิติยินดีอย่างมากมายเลยครับผมครับเนาะ คนก็มาหลากหลายพื้นที่ครับมากันอย่างหนาแน่นคับคั่งเลยครับผมซึ่งทุกคนก็ตั้งเป้าหมายมาร่วมกันบริจาคในการจะสร้างอาคารเรียนและก็หอพักของสตรีของ นักเรียนที่นี่ครับผมครับ
แน่นอนว่าความรักความสามัคคี การร่วมมือร่วมใจนำไปสู่การสร้างเอกภาพ อันเป็นเป้าหมายสูงสุดของอิสลาม สถาบันเรียนรู้อิสลามเป็นองค์กรหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในการทำงานศาสนาขับเคลื่อนการเรียนรู้ความเข้าใจในอิสลามเพื่อแก่ผู้ที่สนใจและมุสลิมใหม่เพิ่มเติมองค์ความรู้ให้กับมุสลิมเดิมซึ่งเป็นผลงานอันโดดเด่นที่ประจักษ์แก่สังคม วันนี้สถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่จัดงานเพื่อหารายได้ในการจัดซื้อที่ดินสร้างอาคารเรียนและหอพัก สำหรับนักเรียนศาสนาในโครงการฮะฟิซกุรอานทั้งชายหญิงอันจะนำมาซึ่ง ผู้รู้ที่เผยแพร่ศาสนาอิสลามในอนาคตขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมบริจาคคือกับสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่และมูลนิธิสานสันติโดยการบริจาคครั้งนี้ถือเป็นซอดาเกาะยาริยะห์อันเป็นทานถาวรส่งผล อย่างต่อเนื่องจวบจนอาคิเราะห์อินชาอัลลอฮ์